ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย
ค่ะก็อยากจะมาอัปเดตข้อมูลนะคะแต่ว่าก็ต้อง บอกว่าคือเนื่องจากข้อมูลของโอไมครอนเนี่ยมัน เอ่อมีไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็ระบาดเอ่อคือเมื่อเทียบกับสายพันธุ์เดลต้าซึ่งณขณะนี้ก็ยังเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในประเทศไทยนะคะก็คงอาจจะยังไม่สรุปแต่ว่าเป็นข้อสังเกตละกันนะคะว่าเอ่อโอไมครอนเนี่ยสาเหตุที่ที่นักวิชาการหลายคนเนี่ยมีความกังวลก็คือว่า
อืม
มันมีการเปลี่ยนนะคะคือแปลงเอ่อเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะหลาย ส่วนนะคะหลายบริเวณของของตัวไวรัสมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตรงหนามโปรตีนซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้ให้เอ่อคุณหมอหลายคนก็มีความกังวลว่าแล้ววัคซีนมันจะมันจะรอดไหมเพราะว่าเนื่องจากว่าวัคซีนถ้าไม่ใช่แบบเชื้อตายเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะหลักๆก็จะใช้ตัวหนามโปรตีนเนี่ยนะคะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดให้เกิดภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ
อืม อืม อืม
ซึ่งก็ก็มีอาจารย์หลายๆท่านก็ออกมาพูดว่าเอ๊ะการที่เราฉีดไข้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งเพราะว่ามีหลายกลไกนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คงยังต้องรอดูแต่ทีนี้ในส่วนของอาการนะคะคือคือณขณะนี้คือพอดีตัวเองก็ทำวิจัยเรื่องฟ้าทะลายโจรอยู่นะคะแล้วก็เราก็เห็นชัดเจนเลยแหละค่ะว่าคนไข้ที่ที่ได้ วัคซีนมาแล้วเนี่ยคนไข้จะมีอาการไม่ค่อยเยอะโดยโดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดวัคซีนเนี่ยโอกาสที่ถึงแม้ติดเชื้อจะจะมีอากาศน้อยโอกาส
อืม ครับ
อาการน้อยเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้มากเพราะฉะนั้นอยากรณรงค์นะคะใครที่แบบยังลังเลไม่ฉีดเนี่ยไปฉีดเถอะเพราะว่าเราทำวิจัยอยู่เราเห็นคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยบอกได้เลยว่าฉีดวัคซีนแล้วถึงแม้ติดโควิด สิบเก้า ก็อาการน้อยนะคะทีนี้
อืม
มันก็มีการ เก็บข้อมูลนะคะว่าจาก แอฟริกาใต้ซึ่ง เป็นที่แรกนะคะที่มีการรายงานว่าพบเชื้อกลายพันธุ์นี้นะคะก็พบว่าอาการเนี้ยก็แตกต่างไปไปจากเดิมอย่างสายพันธุ์เดลต้าที่เจออยู่ตอนนี้ค่ะเราก็จะเจอผู้ป่วยมี จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนะคะมีไข้
อืม
นะคะแล้วก็มีครั่นเนื้อครั่นตัวแต่ว่าสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยที่ที่หลักๆที่ที่เราเจอในในแอฟริกาเนี่ยนะคะก็จะไม่พบอาการแบบรับ อาการแบบ ลดไม่รับรสหรือว่าไม่ได้กลิ่นนะคะแล้วก็อาการทั่วๆไปก็อาจจะไม่มีความต่างจากเดิมมากมีปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออ่อนเพลียนะคะซึ่งตอนนี้
อืม
ที่เรามีข้อมูลอยู่ก็คือว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะที่เป็นสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาการไม่รุนแรงนะคะแล้วก็ ผู้ป่วยเนี่ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจำนวนผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้เยอะมากพอเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ท่านนิ่งนอนใจแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยอยากให้ให้ที่มาพูดในวันนี้ก็มีสองสามเรื่องนะคะที่หนึ่งคือชวนชวนไปฉีดวัคซีนนะคะคือคือเราก็เข้าใจนะคะว่ามันก็อาจจะมีความเชื่อมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งแต่ว่าอยากจะบอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในความรับผิดชอบของสังคมคือเราไม่ฉีดเนี่ยมันปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเราคนเดียวแต่ว่าเอ่อก็ยังมี
อืม
ญาติพี่น้องเราหรือว่าคนรอบข้างนะคะซึ่งซึ่งอันนี้ก็ก็อยากเชิญชวนนะคะประเด็นที่สองเนี่ยก็คือว่า พออาการไม่ไม่เยอะเนี่ยนะคะแล้วก็เอ่อฉีดวัคซีนแล้วส่วนใหญ่เนี่ยอย่างคนไข้ที่เราเจอเนี่ยถึงแม้จะเป็นสายพันธุ์เดลต้านี่หลายคนก็ก็ไม่มีอาการนะคะเพราะฉะนั้น การมียาสมุนไพรเนี่ยนะคะหรือว่าการดูแลสุขภาพเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะ จัดการตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็เพราะว่าเนื่องจากว่าณขณะนี้มันก็มีความพยายามที่จะ
อืม
เสนอนะคะแนวทางว่าเนื่องจากว่าสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยถึงแม้ว่าณขณะนี้ข้อมูลคืออาการไม่เยอะแต่แพร่เร็ว แพร่เร็วกว่าเดิมมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ถ้าเราคงนึกสภาพเหมือนตอนที่มันพีคในช่วงเดือนเอ่อประมาณ
อืม
พฤษภากรกฎาเนี่ยคือคนไข้เยอะมากเราสุดท้ายระบบบริการเราก็รับผู้ป่วยทุกคนไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้ป่วยทุกคนรู้จักดูแลสุขภาพตัวเองเบื้องต้นเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่อยากให้
อืม
เราทำแล้วก็มียาสมุนไพรไว้ใกล้มือมีอาการก็ก็ใช้ในลักษณะของการบรรเทาอาการนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองก็ได้พูดหลายครั้งนะคะแล้วก็ได้รีวิวข้อมูลในต่างประเทศเลยโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยในต่างประเทศในอาการน้อยๆเนี่ยเขาเขารักษาตามอาการนะคะ คือคือกินยาแก้ไข้เอ่อลดน้ำมูกพักผ่อนให้พอดื่มน้ำให้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพอยิ่งมีอาการน้อยๆเนี่ยยิ่งยิ่งค่อนข้างจะจัดการง่ายด้วยซ้ำแล้วก็ยาก็เอาอยู่เพราะฉะนั้นก็เตรียมอยู่เตรียมยานะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดไม่ติดเลยดีที่สุดนะคะเพราะว่าติดแล้วเนี่ยมันมันมันถึงแม้เราจะมีอาการน้อยแต่เราก็แพร่ได้เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะซึ่งซึ่งก็เชิญชวนอีกงานหนึ่งนะคะไปงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติซึ่งปีนี้เราจะทำหนังสือเรื่องของสมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันนะคะเพราะว่าเราคิดว่าเกมของโควิดน่าจะยาวเท่าที่ดูตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าหลายคนพูดว่าต้อง
อืม อืม
living with COVID นะคะคือต้องอยู่กับโควิดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นอีกอีกกลไกหรือเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะทำให้เรารอดพ้นนะคะหรือว่าเอ่อ เรียกว่าเกิดการล้มตายหรือว่าบาดเจ็บนะคะจากจากโควิดสิบเก้า
อืม
ได้มากนะคะก็ก็เชิญชวนกันไปนะคะว่าเอ่อเราก็จะมีคู่มือแจกว่ามันเป็นเอ่อสมุนไพรอะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราเน้นเป็นสมุนไพรง่ายๆไม่หวือหวาแต่ว่าเน้นเพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะใช้ได้อย่างแบบถูกต้องมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่น อย่างขิงเนี่ยงานวิจัยแบบน่าจะเคยพูดไปแล้วแต่ว่าตัวเองค่อนข้างประทับใจเพราะว่าขิงมันไม่ต้องการการสกัดอะไรเลยนะคะงานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นขิงผงทั้งนั้นเลยอะที่ที่ใช้รักษาไม่ว่าจะเป็นอาการทางเดินหายใจและปัจจุบันที่เพิ่งทำพอดแคสต์ไปน่าสนใจมากคือมันช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลได้นะในกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยอ้วนลงพุงหรือว่ากลุ่มที่แล้วก็ตอนนี้มีเทรนด์ใหม่ๆก็คือเรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น
ครับ อืม อืม ครับ
benefit ของเรื่องสมุนไพรที่เราจะสอดแทรกเข้ามานะคะให้ให้ประชาชนที่มาในงานได้ได้รับความรู้นะคะเพื่อที่เอาไปใช้ในการดูแลสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อืมนะฮะก็คืออย่างที่คุณหมอสองเล่าให้ฟังนะผมว่าจริงๆตอนนี้แม้ว่าตัวเชื้อ โอโอไมครอนต่างๆเนี่ยตอนนี้หลายหลายคนจะได้ยินคำนี้แต่ว่าสิ่งที่เรายังคงต้องระวังอยู่เดลต้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังแต่ทีนี้ผมอาจจะให้คุณหมอเพิ่มเติมนอกจากในในส่วนของตัวที่มีสมุนไพรที่คุณหมอเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของตัวงานครั้งนี้หน่อยก็ได้ครับว่าจริงๆแล้วที่เราจะจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติเนี่ยมันยังมีความน่าสนใจอื่นๆอาจจะเพิ่มเติมไปก็ได้ครับว่าอาจจะมีที่เราเคยคุยกันเนาะอย่างเช่นแบบตัวกัญชาก็ยังมีถ้าใครสนใจในงานนี้ก็มีเช่นเดียวกันอยากให้คุณหมอเล่าเสริมตรงนี้ด้วยครับเชิญนะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือว่า คือเราเนี่ยก็มองนะคะว่า คือคือเวลาเราโดยส่วนตัวเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยคือ ทำกับคนหลายส่วนนะคะเราเห็นอย่างหนึ่งเลยอะค่ะว่า
ครับ
เราตอนที่ปลดล็อกกระท่อมเนี่ยนะถึงแม้เราจะมองว่ามันยังไปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรไม่ได้แต่แค่เกษตรกรขายกระท่อมได้นี่ก็แบบ คือคือมันก็ช่วยอะไรได้เยอะนะคะทีนี้เราก็มองไปถึงโมเดลของกัญชาว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่เราจะจะสร้างให้ตัวกัญชามันเป็นพืชเศรษฐกิจทีนี้เราลองนึกว่าเวลาเราเราซื้อของเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้เรื่ององค์ความรู้ทางสุขภาพประโยชน์ทางสุขภาพก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนกันมาในงานมหกรรมสมุนไพรก็คือเรื่องวัฒนธรรมนะคะคือเราเรียกว่ากัญชาเนี่ยมันเป็น
ครับ
cultural identity อ่ะคือเป็นอัตลักษณ์ของไทยคือคนไทยเนี่ยจากที่ตัวเองเก็บรวบรวมข้อมูลมาเนี่ย คนไทยเนี่ยจะมีความชาญฉลาดในการใช้พืชชนิดนี้มากนะคะแล้วก็ เขารู้อะว่ากินยังไงไม่ให้เมาคือหลายคนก็จะพูดเลยว่ากัญชาเนี่ย ที่เราใส่ใบในอาหารซึ่งฝรั่งก็จะงงว่าใส่ไปทำไมมันไม่มีสารสำคัญอะไรเลยแต่คนไทยบอกว่ากินเข้าไปเพื่อปรับเลือดลมถ้าต้องการจะเมาเนี่ย เอ่อไม่กินใบ คนไทยก็มีความรู้นะคะแต่ว่าเรามีวัฒนธรรมการดูแลสุขภาพซึ่งตรงนี้เราก็จะมีการนำมาเผยแพร่ว่าสมัยก่อนคนโบราณเนี่ยเขาใช้นะคะเรื่องของกัญชายังไงแล้วก็เราจะ develop คล้ายๆเป็น wellness center นะคะที่ที่ไม่เฉพาะกัญชานะแต่ว่าเรามองว่าต่อไปเนี่ยเทรนด์ของคนทั่วโลกเนี่ยต้องการการมีสุขภาพดีแล้วก็ต้องการความกระฉับกระเฉงอะคือไม่ต้องการแก่ถึงป่วยก็ขอให้อยู่กับมันได้แบบแบบเอ่อเหมือนคนปกติเพราะฉะนั้นเรื่อง well being ความเป็น สุขภาพดีความ active อะไรพวกนี้ค่ะแล้วเราก็คิดว่าเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยจะมาตอบโจทย์เราก็จะพัฒนาคล้ายๆกับตัวโมเดลของสปาให้ดูนะคะถ้าใครสนใจและเป็นผู้ประกอบการก็มาดูได้เราก็จะเริ่มตั้งแต่ หาก่อนว่าแต่ละคนมีเจ้าเรือนอะไรพอมีเจ้าเรือนแต่ละอย่างแล้วเนี่ยมันต้องการสมุนไพรอะไรคือไม่ได้แบบเอ่อคือคนไทยเนี่ยเอ่อเท่าที่ทำงานสมุนไพรมาคือสมมติวันนี้เราพูดเรื่องกระท่อมทุกคนต้องไปหากระท่อมมากินพอพูดกัญชาก็ไปเอามาแต่ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนเพราะฉะนั้นเราเนี่ยอยากจะเอาองค์ความรู้แผนไทยเนี่ยมาตีแผ่แล้วให้ดูว่า
อืม อืม
อะไรที่มันเหมาะกับใครเราเลือกใช้แบบนั้นพอสมมติคุณเป็นธาตุเจ้าเรือนแบบลมคุณก็ใช้กัญชาได้แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าเรือนแบบไฟเว้ยคุณอาจจะไม่เหมาะนะเว้ยคุณจะต้องใช้สมุนไพรแบบนี้หรือเจ้าเรือนแบบแบบเสมหะก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็จะมีโมเดลในลักษณะแบบนี้ ออกมาให้ดูเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะผู้ประกอบการเนี่ยก็ไปดูไปรับชมในขณะเดียวกันเอ่อไปลองประสบการณ์ได้แล้วก็มีชุดความรู้แจกแล้วก็ส่วนคนที่
อืม
เอ่อเป็นประชาชนทั่วไปก็สามารถไปทดลองได้ว่าเออแบบนี้แล้วก็เราจะพยายามทำให้ง่ายแล้วก็ทำในหลายรูปแบบคือแบบประชาชนก็ใช้ได้แบบผู้ประกอบการก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็ก็ก็เชิญชวนแล้วก็มีเรื่องของ
อืม
เอ่อตัวสมุนไพรอื่นๆนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทยอยเล่าไปเรื่อยๆว่าในแต่ละวันเรามีแจกสมุนไพรอะไรอย่างตอนนี้เราจะมีเอ่อเราร่วมกับมหิดลเนี่ยทำโบวบกสายพันธุ์สายพันธุ์แบบใบใหญ่อะค่ะเพื่อให้ได้ผล
อ่า อ่าครับ
ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ก็จะมีในงานเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะ
อืมนะฮะคือหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะจริงสมุนไพรไทยเนี่ยมันก็เหมือนเรารับประทานกันอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าฟังรายการเราเป็นประจำทุกสัปดาห์นะ เราจะเสริมอยู่เป็นประจำนะอย่างคุณหมอเนี่ยย้ำเสมอว่าถ้าเราใช้สมุนไพรให้ถูกกับสิ่งที่เราแบบอาจจะต้องแบบไปไปไปเจอไปประสบพบเจอมาอาจจะเป็นยกตัวอย่างเช่นแบบว่าอาจจะเป็นหวัดอะไรแบบนี้หรืออาจจะแบบท้องเสียหรือท้องเฟ้อหรืออะไรต่างๆถ้าเราใช้ถูกอาการเนี่ยมันจะช่วย ดูแลตัวเราเองแล้วก็จะทำให้เราได้องค์ความรู้นี้ติดตัวไปด้วยซึ่งในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่สิบแปดนี้นะฮะอาจจะให้คุณหมอเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะมีตัวอย่างที่บอกว่าจะมีพันธุ์สมุนไพรหายากนะฮะที่อาจจะมีแจกในงานแต่ว่าทีนี้มันจะมีตัวที่เหมือนกับเราคุยกันเรื่องของการนวดประคบตอกเส้นแพทย์แผนจีนนี่ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอฮะแบบนี้ก็มี
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือของเราก็จะเป็นอย่างของแผนไทยเนี่ย เราก็จะมีนวดประคบอบรมนะคะฟอกอย่างเนี้ยก็ก็ก็มีหมดค่ะที่ที่จะเอาไปโชว์ถึงแม้ว่าบูธอภัยภูเบศรปีนี้จะเล็กลงเพราะว่าเนื่องจากเขาย้ายไปจัดที่พารากอนเนี่ยแต่ว่าในภาคีเครือข่ายที่มาจัดงานเนี่ยก็มีก็ก็มีส่วนนี้มาจัดแสดงนะคะแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติเนี่ยมันมีปีละครั้งเท่านั้นแล้วก็มันรวบรวมแล้วก็ปีนี้เชื่อว่าจะเป็นปีที่
อืม
เอ่อเรามีความรู้เยอะเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยถูกใช้ในช่วงโควิดเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วก็มีประสบการณ์ดีๆที่แบบจะเอามาเอามาแลกนะคะรวมทั้งมีเวทีวิชาการอย่างตัวเองเนี่ยก็จะไปพูดของเรื่องของ เอ่อประสบการณ์ในต่างประเทศที่เขารับมือกับโควิดเช่นในจีนเนี่ย
อืม อ่า
เขาทำยังไงในแล้วแล้วเขาก็ทำได้ดีมากเลยนะคะคืออ่านแล้วก็เออประทับใจคือหมอจีนทุกคนเนี่ยที่จะไปลงรักษาคนไข้โควิดนี้เขามียาตำรับให้กินนะคะเพื่อป้องกัน
อืม
นะคะไม่ให้ภูมิคุ้มกันมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีเวทีวิชาการแลกเปลี่ยนอีกนะคะหรือว่าเอ่อเรื่องของช่องทางทางการตลาดถ้าใครสนใจอยากจะฟังว่าเอ๊ะปีหน้าสมุนไพรเทรนสมุนไพรมันเรื่องอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะไปไปรับฟังจากที่
ครับ อืม
ในงานมหกรรมสมุนไพรได้เหมือนกันนะคะก็มีทั้งหมดห้าวันแต่เดิมเนี่ยผู้ประกอบการหรือว่าประชาชนหลายคนเนี่ยก็ไปขั้นต่ำก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งวันนะคะเพราะว่าไปหนึ่งวันบางทียังดูไม่ครบแล้วก็มีเวทีเล็กๆน้อยๆของแต่ละหน่วยงานอีกอันนี้ก็ไปพบกันได้นะคะ
ครับให้หมอย้ำวันอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะที่ใครจะอยากไปร่วมงานแบบ onsite เนาะแต่จริงๆเราจัดสองแบบก็คือ onsite แล้วก็ออนไลน์กันด้วยแต่ย้ำวันกันอีกสักนิดหนึ่งครับคุณหมอฮะเชิญเลยครับ
ค่ะวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกค่ะเอ่อธันวาคมนะคะที่พารากอนฮอลล์ชั้นห้านะคะก็มีเอ่อลักษณะเอ่องานเนี่ยก็คือจะมีทั้งการประชุมวิชาการการอบรมระยะสั้นนะคะแล้วก็มีออกบูธซึ่งในบูธเนี่ยไม่ใช่มีแค่ขายของแต่ว่าเป็นบูธที่แบบเป็นบูธนิทรรศการที่ให้มีประสบการณ์ได้ลองใช้ลองทำไปรักษาโรคนะคะมีคุณหมอแผนไทยแผนจีนนะคะมีแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแล้วก็มียาสมุนไพรไม่เฉพาะกัญชาเท่านั้นนะคะกระท่อมสมุนไพรอื่นๆเนี่ยมีมากมายไปพบกันได้นะคะ
อือฮึ ครับ
ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย